เมื่อสามวันที่แล้วเนี่ยเกิดเหตุการณ์ที่รัสเซียยิงขีปนาวุธเข้าใส่อาคารสำนักงานนายกรัฐมนตรีของยูเครนเป็นครั้งแรก นี่คือการยกระดับ และเมื่อคืนส่งโดรนเข้ามาฝูงหนึ่งอย่างน้อยนะอย่างน้อยสิบเก้าลำบางรายงานข่าวบอกยี่สิบสี่ลำเข้ามาในโปแลนด์ซึ่งเป็นชาตินาโต้แปลว่าอะไรแปลว่านี่คือการทดสอบความเข้มแข็งและ เอ่อ เขาเรียก ความเหนียวแน่นของพันธมิตรนาโต้ คือถ้าเกิดแย่มาแล้ว รับมือไม่หนักแน่นเนี่ย รัสเซียก็จะเก็บข้อมูล แล้วในอนาคตก็จะรู้ว่า ถ้าจะเล่นจริงๆเนี่ยจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะนี่คือการเริ่มต้น ในการแหย่ testing ทดสอบความพร้อมนะฮะ ซึ่ง ชาติสมาชิกนาโต้ตอนนี้ต้องต้องต้องคุยกันว่าจะเอายังไงนะเพราะว่าการแสดงให้เห็นถึงความไม่พร้อมหรือความไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของนาโต้จะคือสิ่งที่จะทำให้รัสเซีย เดินหน้า ปฏิบัติการทางการทหารในเป้าหมายต่อไปได้นั่นก็คือชาติบอลติก หรืออาจจะเป็นโปแลนด์ด้วยซ้ำไปนะ เพราะฉะนั้นเมื่อคืนก็เลยต้อง เอ่อแสดงพลังนะเมื่อคืนอย่างที่บอกเนี่ยสหรัฐส่ง เอฟ สิบห้า เนเธอร์แลนด์ส่งมาอิตาลีส่ง เอ วัค มา ไม่รู้ทรัมป์ว่าอย่างไงนะเพราะว่าทรัมป์นี่แบบคือตัวแปรสำคัญ แล้วก็ชาตินาโต้ในยุโรปเนี่ยก็มีการ ออกแถลงการประณามนะทั้งอย่างเป็นทางการแล้วก็ผ่านบัญชี X ทีนี้ คำถามก็คือว่า โปแลนด์จะต้องใช้มาตราห้าหรือเปล่า ถ้าจะต้องตอบโต้รัสเซีย อันที่หนึ่งคือโปแลนด์จะตอบโต้รัสเซียหรือเปล่า นะฮะเพราะถูกถูกล่วงละเมิดอธิปไตย ขนาดนี้ อันที่หนึ่ง โปแลนด์จะตอบโต้รัสเซียหรือไม่ แล้วถ้าตอบโต้เนี่ย ก็ แช่แป้งได้เลย แป้งนะแป้งไม่ใช่แป้งมัน แช่แป้งได้เลยว่ารัสเซียก็จะตอบโต้กลับถ้าตอบโต้กลับ นาโต้จะใช้มาตราห้าหรือไม่ และถ้านาโต้ใช้มาตราห้าก็หมายความว่าสงคราม และการเผชิญหน้าระหว่างนาโต้และรัสเซียจะเกิดขึ้น ไปดูนิดหนึ่งนะคะดูมาตราห้าก่อนเผื่อลืมไปแล้วเพราะว่าไม่ได้พูดนาน มาตราห้าเป็นรากฐานที่สำคัญที่สุดขององค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือ ระบุว่าการโจมตีประเทศสมาชิกประเทศใดประเทศหนึ่งจะถือเป็นการโจมตีโดยรวมและนาโต้มีพันธะผูกพันในการปกป้องสมาชิกที่ถูกโจมตี ตั้งแต่ก่อตั้งนาโต้มา เจ็ดสิบ กว่าปีเนี่ยเคยใช้ครั้งเดียวก็คือตอนบุกอัฟกานิสถานหลังเหตุการณ์ ไนน์ อีเลฟเว่น นะปี สองพันหนึ่ง นี่ก็จะครบรอบ แล้วนะฮะ วันพรุ่งนี้ ก็คือเหตุการณ์วินาศกรรมอาคาร World Trade Center แล้วก็อาคารเพนตากอน แต่ในคราวนี้นักวิเคราะห์หลายคน บอกนะคะบอกว่าโปแลนด์ แล้วก็นาโตอาจจะไม่ต้อง มีความจำเป็นต้องเอามาตราห้ามาใช้ เนื่องจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังไม่เกิดความเสียหายรุนแรง และมาตราห้าของนาโตเนี่ยมันมันไม่ได้ใช้กันง่ายๆนะไม่ได้ใช้กันง่ายๆเพราะฉะนั้น ตอนนี้ก็ยังอยู่ใน ช่วงของการ ประเมินสถานการณ์สำหรับโปแลนด์แล้วก็นาโตเพราะว่ายังมีบางฝ่ายบอกว่าหรือรัสเซียอาจจะไม่ตั้งใจให้โดรนเข้าน่านฟ้าโปแลนด์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นไปได้หรือเปล่าอาจจะเกิดขึ้นจากข้อผิดพลาดของตัวโดรนไม่ได้มาตรฐาน ขณะที่บางส่วนบอกว่า นักตั้งใจแน่ๆ ต้องตั้งใจยั่วยุแน่ๆเพราะถ้าดูทิศทางจากการเคลื่อนที่ของโดรนเนี่ยมีบางส่วนมันบินไปเข้าน่านฟ้าเบลารุสก่อนก่อนจะไปโจมตีโปแลนด์คือถ้าไม่จงใจเนี่ยเบลารุสสอยให้แล้ว นะฮะ อย่างไรก็ตามนะ เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมามีการประกาศออกจากนายกรัฐมนตรีโปแลนด์โดนัลด์ทัสแล้ว ออกมาระบุนะคะบอกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับโปแลนด์เมื่อคืนนะคือจุดหรือเอ่อ การยั่วยุที่อาจจะทำให้ โลกเข้าใกล้สงครามใหญ่มากที่สุดนับตั้งแต่เกิดสงครามโลกครั้งที่สองแล้วก็มีการเปิดเผยนะคะบอกว่าโปแลนด์จะ ใช้มาตราสี่ของนาโต้ ยังไม่ใช้มาตราห้ามาตราสี่คืออะไรนะเราไม่ค่อยได้ยินมาตราสี่ของนาโต้ระบุค่ะว่ารัฐสมาชิกนาโต้จะปรึกษาหารือกัน เมื่อเห็นว่า ชาติสมาชิกถูกลุกล้ำ บูรณภาพแห่งดินแดนเอกราชทางการเมืองหรือความมั่นคง นะฮะ ก็คือ ยังไม่ใช้อาวุธแต่จะหารือกันก่อน ตามข้อมูลบันทึกของนาโต้เนี่ยมาตราสี่ถูกนำมาใช้เพียงเจ็ดครั้งเท่านั้นนับตั้งแต่ก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า โดยครั้งล่าสุดที่มีการอ้างถึงมาตรานี้ก็คือเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง หลังจากรัสเซียรุกรานยูเครนนะ ล่าสุดเอลิสันฮาร์ตโฆษกของนาโต้รายงานว่าสภาของนาโต้กำลังเปิดประชุมอภิปรายเรื่องที่เกิดขึ้น แล้วก็จะมีการหารือ ว่าจะออกมาตรการรับมือการส่งโดรนเข้าน่านฟ้าของโปแลนด์ตอนนี้อย่างไรนะฮะ ก็เดี๋ยวรอดูนะการประชุมของ NATO สภา NATO กำลังเปิดอภิปรายว่าจะตอบโต้อย่างไร ซึ่งเหตุการณ์โดรนรัสเซียรุกล้ำน่านฟ้าโปแลนด์เกิดขึ้นท่ามกลางความตึงเครียดของเอ่อแนวชายแดนโปแลนด์ที่ติดกับประเทศอีกประเทศหนึ่งก็คือเบลารุสนะคะโปแลนด์เนี่ยชายแดนด้านตะวันออกเขาอะ ตะวันออกขึ้นไปตะวันออกเฉียงเหนือจะติดสองประเทศ ข้างล่างตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยติดกับยูเครนข้างบนติดกับเบลารุส นะเบลารุสก็เป็นพันธมิตรที่เหนียวแน่นมากของรัสเซียนะก็คือยังไงก็ไม่ปล่อยมือกันแล้วก็โปแลนด์ก็ไม่ค่อยสบายใจนะกับสถานการณ์ที่เบลารุสเท่าไหร่เพราะว่า เบลารุสนี่ก็ถูกใช้เป็น springboard หรือเป็นจุดเริ่มต้นของการรุกรานยูเครนจากทางเหนือของ รัสเซียตอนที่บุกยูเครนเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะคะแล้วก็ หลังจากนั้นมาเนี่ยเบลารุสก็มีการเขาเรียก มีกิจกรรมทางการทหารของรัสเซียค่อนข้างบ่อย มีทั้งขนทหารเข้ามา แล้วก็มีการประจำการอาวุธนิวเคลียร์แบบยุทธวิธีที่นั่นด้วยนะแล้ว เมื่อ วานนี้เนี่ย รัสเซียกับเบลารุสซึ่งเพิ่งจะมีการเปิดซ้อมรบครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยทำมา ทำให้โปแลนด์ต้องมาประกาศปิดชายแดนเลยนะฮะ โดย การซ้อมรบครั้งนี้ระหว่างรัสเซียและเบลารุสก็คือการซ้อมรบภายใต้ปฏิบัติการที่ชื่อซาพัด สองพันยี่สิบห้า จะเริ่มขึ้น ขออภัยยังไม่เริ่มนะเริ่มวันศุกร์นี้ และจะจบลงวันที่สิบห้ากันยายน ก็ซ้อมนานนะ หนึ่งสัปดาห์ โดย จะไปซ้อมตรงไหนรู้ป่ะ ซ้อมทาง ตะวันตกของเบลารุสซึ่งติดกับชายแดนโปแลนด์ เพราะฉะนั้นโปแลนด์ก็เลยสั่งปิดพรมแดนตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็นายกรัฐมนตรีโดนัลด์ทุสบอกว่าการซ้อมรบครั้งนี้ของรัสเซียและเบลารุสมีลักษณะก้าวร้าว การซ้อมรบซาพาด สองพันยี่สิบห้า ทำไมไปซ้อมตรงนั้น มีแผนที่ใช่ไหม แถวนั้นเนี่ย ตรงเบลารุส กับ โปแลนด์แล้วก็ถัดไปลิทัวเนียเนี่ย มันจะมีช่องเล็กๆช่องหนึ่งชื่อว่าช่องซูวากิ ช่องซูวากิมันจะตัดผ่านช่องซูวากิ มันคือเขาเรียกเป็นเป็นเป็น เป็นช่องยุทธศาสตร์มันเป็นเส้นทางเล็กๆที่เชื่อมระหว่างแคว้นคาลินินกราดของรัสเซียกับแผ่นดินใหญ่รัสเซียนะคาลินินกราดเนี่ย เป็นดินแดนรัสเซียแต่ไม่มีพื้นที่ใดติดกับรัสเซียแผ่นดินใหญ่เลยถ้าเกิดจะมาจากคาลินินกราดซึ่งเป็นจุดที่มีการประจำการอาวุธเยอะที่สุดในยุโรปมีนิวเคลียร์ด้วยเนี่ยถ้าจะมาจากที่นั่นเนี่ย จะต้องผ่านช่องแคบ หรือว่าช่องซูวากิซึ่งตัดผ่านลิทัวเนียฝั่งหนึ่งกับโปแลนด์ฝั่งหนึ่งเพื่อเข้าสู่เบลารุสแล้วก็มาที่รัสเซีย เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นประธานาธิบดีปูตินเนี่ย สมมติได้เบลารุสมาเป็นพวกแล้วเนี่ย ตัวปัญหาคืออะไร ที่ทำให้รัสเซียเข้าไปไม่ถึงคาลินินกราดซึ่งเป็นฐานทัพที่สำคัญบนทะเลบอลติก คือรัสเซียเสียบอลติกไปหมดแล้วนะเพราะว่าลิทัวเนียลัตเวียเอสโตเนียเขาไม่อยู่กับตัวเองหลังสหภาพโซเวียตล่มสลาย คนตีจากนะแต่ว่ายัง move on ไม่ได้อยากได้แฟนเก่าคืน แล้วตัวเองก็มีเยื่อใยอยู่ตรงนั้นมีติ่งอยู่คาลินินกราด ทีนี้ ถ้าได้เบลารุสเป็นพวกแล้วเนี่ยพี่นาถามอีกทีหนึ่งว่าถ้าจะ เอาคาลินินกราด เพื่อที่จะ ให้ตรงนั้นเนี่ยมันไร้รอยต่อเนี่ย จะต้องยึดตรงไหน ต้องยึดช่องสุวากิ แล้วถ้ายึดช่องสุวากิได้ ถ้ารัสเซียยึดได้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชาติพันธมิตรนาโต้แถวนั้นเนี่ย Eastern Flank คืออะไร คือโปแลนด์กับลิทัวเนียจะถูกตัดออกจากกัน แล้วเราไปดูลิทัวเนียลัตเวียเอสโตเนียดูขนาดประเทศเล็กจิ๋วไม่มี strategic depth รัสเซียบุกเข้ามา อันนี้ไม่ได้ยังไงนะแต่ว่ารับมือลำบาก เอ่อ strategy หรือยุทธศาสตร์ของ NATO ก็เลยต้องรักษาช่องสุวากิไว้เพราะว่าถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นกับชาติบอลติกเนี่ยโปแลนด์ซึ่งแข็งแรงที่สุดแล้วก็เป็นฐานในการรับอาวุธจากชาติสมาชิกนาโต จะได้ เข้าไปช่วยบอลติกได้ แต่ว่าถ้าเกิดเสียช่องสุวากิแปลว่า บอลติกจะถูกตัดขาด จาก เรียกว่าแผ่นดินใหญ่ของนาโต เห็นแผนไหมคะ เพราะนั้นถ้าได้สุวากิปั๊บเนี่ย ก็จะง่ายขึ้นในการยึดบอลติก การซ้อมรบ เซพาด สองพันยี่สิบห้า ตามรายงานข่าวคือการซ้อมยึดช่องสุวากิ ซึ่งเรียกว่าเป็น Achilles heel หรือว่าจุดอ่อนที่สุดของนาโต้ใน Eastern Flank นะฮะ เอ่อ อันนี้เลยเป็นที่มาของการให้สัมภาษณ์ของนายกรัฐมนตรีทัสบอกว่านี่คือการซ้อมรบที่เป็นการแสดงความก้าวร้าวของรัสเซีย ช่องสุวากิก็ถูกกำหนดขึ้นมาหลังการล่มสลายของสหภาพโซเวียตเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เจ้าของพื้นที่คือลิทัวเนีย นะฮะ แล้วถามว่าเอ้าแล้วทำไมรัสเซียถึงยังข้ามใช้ช่องสุวากิไปคาลินินกราดได้เพราะว่ามันมีข้อตกลง ให้รัสเซียเนี่ย ใช้ได้ ใช้เป็นเส้นทางเชื่อมต่อกับคาลินินกราด นะฮะ